สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรขาลครับประจำปีพุทธศักราช 2567 นะครับ โดยภาพรวมของคุณนะฮะถือว่าเป็นช่วงของการที่อึดอัดระดับหนึ่งนะครับ มีมุมของการกดดัน 1. กดดันตัวเองนะครับ 2. โดนคนอื่นกดดันตัวคุณเองนะเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อไหร่งานจะดีขึ้นนะเมื่อไหร่เงินจะดีขึ้นนะเมื่อไหร่เรื่องของความรักจะโอเคขึ้นเนี่ยมันมีมุมของการกดดันจากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะรอบตัวคุณเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปถึงจะโดนกดดัน แต่คุณนั้นจะสามารถที่จะนะ ลุยนะสามารถที่จะเปิดทางที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ถ้าเราโฟกัสเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับภาพรวมก่อนนะดวงคุณมันจะมีมุมของความคึกคักในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานมาไหนๆโดนบ่นโดนด่าโดนตั้งความหวังไว้เยอะทำแม่งเสียเลยทำได้ด้วยเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าคุณตั้งปณิธานอะไรเริ่มทำซะประสบความสำเร็จครับ แต่คราวนี้เราเจาะลึกครับไปในเรื่องเกี่ยวกับงานครับ ดาวตัวแทนเรื่องเกี่ยวกับงานของคุณนั้นนะครับ มีตำแหน่งโดดเด่นนะฮะในรอบปีนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขยัน ตั้งใจ มีความวิริยะอุตสาหะเป็นเครื่องนำพาแล้ว มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับงานนั้นเป็นอย่างมากครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์ผู้ขอการันตีเลยตามนี้นะครับ ถ้าคุณนั้นนะฮะขยันปุ๊บเนี่ยจะมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณไหม เช่น เจ้านายจะมา support จะมาเกื้อกูลนะจะส่งผลดีต่อตัวของตัวคุณเองไหมณขณะนี้จะ support และเกื้อกูลและส่งผลดีต่อตัวคุณเองอย่างแน่นอนหลังจากนี้เป็นต้นไป นี่คือความหมายตามนี้นะฮะ ใครก็ตามทีที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับงานนะฮะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานได้นะอาจารย์ได้โบนัสนะดูคลิปนี้เนี่ยนะตั้งแต่ปลายปี 2566 แล้วนะได้โบนัสมาแล้วนะหางานใหม่ทำนะดีไหมดีขึ้นนะเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการสร้างรากฐานของความมั่นคงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ที่เดิมก็ต้องมีโอกาสได้รับการโปรโมทตามดวงชะตาชีวิตถ้าบริษัทของคุณมันยังสามารถที่จะมีขั้นให้คุณขึ้นไปได้ นะคุณก็ได้ไป บางคนแบบเจ้านายนะในองค์กรที่เหนือคุณลาออก คุณก็เข้าไปเสียบแทนปุบปับฉับพลันนะมันเป็นแบบนั้นได้ในพื้นชะตาเดิม หรือบางคนบางท่านอยากที่จะมีงานเพิ่มนะเสริมเติมแต่งเพิ่มนะยังกอดเงินเดือนอยู่ แต่อยากที่จะหานะธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มเติมทำได้ ไปหาข้อมูลนะอาจารย์เขียนคอลัมน์อยู่นะเว็บไซต์เท่าแก่คาเฟ่ .com อันนี้ นะขายของหน่อยนึงนะอาจารย์เขียนคอลัมน์อยู่ในนี้นะใครที่อยากถ้าใครมีธุรกิจส่วนตัวก็เข้ามานะได้เช่นเดียวกันมาฝากนะธุรกิจของคุณหรืออยากโปรโมทธุรกิจเท่าแก่คาเฟ่ .com นะขายของนิดนึงนะตามนี้นะเพราะฉะนั้น ดวงนี้ดีแน่นอนเรื่องของการงานภาพรวมโดดเด่น งานดีเงินดีตามไหมล่ะ ตามดวงแล้วเรื่องของเงินเข้าไม่ห่วงเลยนะเงินเข้าอย่างคึกคืนคึกคักอย่างแน่นอนแต่เรื่องเกี่ยวข้องกับเครดิตคือเงินออกนั้นก็คึกคืนคึกคักนะเช่นเดียวกันตามไปด้วยคุณมีเหตุของในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายจ่ายเยอะนะ จากหนี้สินเก่าๆไปว่ากันไป นะครับแต่ เงินเข้าณขณะนี้ก็เข้ามามีความสมดุลมากขึ้นมากกว่าเดิมนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดในพื้นฐานดวงถ้าบางคนบอกอาจารย์หนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ละอยากสร้างหนี้เพิ่มแต่เป็นหนี้เพื่อ ความสะดวกสบายเช่นซื้อรถนะหนี้เพื่อเรื่องของการอยู่อาศัยนะซื้อบ้านนะถ้าคุณตั้งใจในเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ทำกินนะที่อยู่อาศัยนะความสะดวกสบายในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับความ entertain ในชีวิตนะซื้อเครื่องเกมซื้อทีวียังไม่มีเลยอาจารย์ที่ผ่านมาบ้านเปิดแต่พัดลมอยากติดแอร์อันเนี้ยความสะดวกสบายคุณซื้อไปเถอะนะอาจารย์ว่าก็ดีนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงอะไรที่มันทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขทำไปเลยเต็มที่แต่มันจะมีข้อเสียก็คือว่าอย่าไปเล่นเกี่ยวข้องกับอบายมุข นะช่วงนี้เนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับอบายมุขออนไลน์มันเยอะถ้าเล่นลอตเตอรี่ก็ว่ากันไปแบบว่ารัฐบาลเนี่ยนะในแอปเป๋าตังเนี่ยนะครับก็ทำไปเหอะนะอย่างน้อยสุดเนี่ย จะถูกจะผิดปุ๊บนะเงินเข้ารัฐนะให้นะไปช่วยเหลือจุนเจือเรื่องอื่นได้นะครับแต่ถ้าไปเล่นนะ การพนันนะอะไรแบบเนี้ยนะที่มันผิดกฎหมายอย่าไปทำเด็ดขาดเพราะมีสิทธิ์ที่โลภมาก ลาภหายนะฮะคราวนี้กินแต่ลาบน้ำตกหมูอย่างเดียวเลยนะจะกินอย่างอื่นเนี่ยมากกว่านี้ก็มันจะลำบากนะฮะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วดวงชะตาชีวิตในหลักโหราศาสตร์ปุ๊บเนี่ยไม่ให้เน้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภที่มาจากอบายมุขโดยส่วนใหญ่เพราะมีสิทธิ์ที่จะเจ๊งบงได้นี่คือความหมายตอนนี้เตือนแล้วนะอย่าทำ นะอันนี้อาจารย์แนะนำเลยนะ คอหัวไม่เป็นไร ตามสะดวกนะแต่ถ้าเป็นอะไรแบบการพนันไม่เอาเด็ดขาดครับผมตามนี้นะครับ ดวงนี้นะครับเรื่องของนะชีวิตคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้างจากพื้นดวงเนี่ยเน้นๆเลยก็คือว่ามันก็มีเรื่องจุกจิกบ้างมันมีมุมของความไม่แน่ใจนะดวงของคุณณขณะนี้มันเป็นดวงที่เรียกว่าขาดความโรแมนติกนะในภาพรวมณขณะนี้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับอุปนิสัยใจคอของคุณนิดนึงนะต้องนะกระดีกระดานะใช้คำนี้นะต้องปูไตเดี๋ยวปูไตนะบ้างนะมันเป็นแบบนี้ในพื้นชะตาของคุณเนี่ยถ้าคุณนั้นไม่ปูไตเลยเนี่ยนะมันแห้งแล้ง มันแห้งแล้งนะแฟนคุณก็แห้งแล้งคุณก็แห้งแล้ง นะ มันลำบากมันขัดลำกล้องมันแย่นะมันใช้คำนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ นะคุณก็ต้องกระดิกระดามากกว่านี้ไม่งั้นชีวิตคู่แห้งแล้งแน่นอนอาจารย์ผู้ขอการันตีเลยตามนี้แต่ว่ามันจะมีปัญหามากจะปัญหาน้อยเนี่ยนะตรงจุดนี้ ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านเป็นตัวกำหนดครับผมนะฮะส่วนเรื่องของคนที่เป็นโสดล่ะภาพรวมเป็นยังไงบ้างคนที่เป็นโสดถ้าตามดวงแล้วเนี่ยถ้าไม่แบบว่าตั้งใจอะนะครับโอกาสที่จะแบบมีคู่เข้ามาดูแล้วลำบากใช้คำนี้ อาจารย์ จากบ้านไปที่ทำงาน จากที่ทำงานผ่าน BTS แล้วก็กลับบ้านมันจะไปเจอคู่ใน BTS ได้ยังไงกับคุณนะ มันยากมากเลยนะที่แบบมีคนมาขอเบอร์คุณใน BTS ถูกไหมเดี๋ยวบางคนแบบอาจารย์อยู่บนรถส่วนตัว ถูกไหม กลับบ้านไปเติมน้ำมันนะ อย่างเงี้ยแล้วก็ไป ที่ทำงานมันจะไปเจอใครอะมันจะลำบากเนี่ยแวะกลางทางก็ไม่ใช่อ่ะนะนอกจากเติมน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเข้าห้างก็ ยากเพราะฉะนั้นพื้นฐานดวงต้องกระดีกระดาต้องขวนขวายนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานไหม นะลูกค้าไหม เนี่ยที่ไปติดต่อดีลงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะตั้งอกตั้งใจคุณมีแฟนได้แต่ถ้าคุณไม่ตั้งอกตั้งใจโอกาสที่จะมีแฟนณขณะนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากครับผมตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูว่าอยากที่จะเป็นโสดหรืออยากที่จะเป็นคู่อยากจะมีคู่นะฮะแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าตัดเรื่องของอะไรแบบนี้ที่แห้งๆนะแห้งแล้งความรักเนี่ยนะครับมีคู่แล้วดีนะเขาเรียก support หรือเกื้อกูลกันนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับฐานะหรือเกี่ยวข้องกับการทองจะดีกับตัวคุณครับผมตามนี้นะครับแต่นี่คือโซนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้ดวงเป็นการส่วนตัวใช่ไหม นัดมา @horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ